สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการถอดการใส่ขาตั้งรถรุ่น Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ นะครับ อุปกรณ์เราจะมีเบอร์ สิบเจ็ด เบอร์ สิบสี่ แล้วก็ไขควงนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ หมุนเบอร์ สิบเจ็ด หมุนน็อตตัวเมียออกก่อนนะครับ ถ้าเป็นกรณีที่น็อตหมุนไม่ออกให้เรานำบล็อกลมมาเป่าออกนะครับ เราก็บิดหาทิศหาทางให้มันออกนะครับ นี่ก็เสร็จสิ้นการถอดแล้วนะครับ แล้วเราจะมาสอนวิธีการใส่ครับ ขั้นตอนแรกนำขาตั้งมาแล้วก็หมุนน็อตตัวผู้ครับ หมุนเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นเราก็หมุนน็อตตัวเมียเข้าเลยนะครับ แล้วเราก็หมุนให้แน่นๆนะครับ แล้วนำสปริงมาใส่ครับ ขั้นตอนนี้มันก็จะยากๆนิดนึงนะครับ ระวังด้วยนะครับ ขั้นตอนนี้ หาตำแหน่งดีๆครับ นี่ก็เป็นการเสร็จสิ้นการถอดการใส่แล้วนะครับ ต่อมาเราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนขาเกียร์นะครับ อุปกรณ์จะมีแค่ประแจเบอร์สิบนะครับ มันจะมีแต่ตัวผู้นะครับ ให้เราหมุนออกได้เลยนะครับ หมุนเข้ามาหาตัวเรานะครับ ครับ จากนั้นก็ดึงซ้ายดึงขวานิดนึงนะครับ เพื่อให้มันหลุดออกมาครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นการเสร็จสิ้นการถอดแล้วนะครับ เราจะมาดูวิธีการใส่นะครับ เราจะต้องปรับให้มันตำแหน่งใกล้เคียงกับเมื่อกี้นะครับ ครับ ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็หมุนน็อตเข้าเลยนะครับ หมุนให้มันแน่นๆเลยนะครับ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ